สวัสดีครับ ผมต่ายขายรถยนต์มือสองนะครับที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีรถสวยๆปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆต่ายไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยปีใหม่ ไมล์น้อย 094-556-1036 มีคำตอบ มีทางออก มีทางเลือกให้พี่ๆ ให้เพื่อนๆ แน่นอน วันนี้สวยๆเลยพี่ ไปรอบคันก่อน อธิบายกันไปด้วย ชมรถไปด้วย เหมือนมาดูรถด้วยตัวเองที่ MC 999 นะครับ คันนี้เป็นเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ มาในตัว Stealth นะ เพราะฉะนั้นปีจดทะเบียน 19 แน่นอน 19.19 แท้ๆ แน่นอน กล้องหลังโรงงานขาวมุกสวยๆคันนี้ ไม่ทำให้ผิดหวัง ไมล์วิ่งมาใช้งานมาเพียงแค่ 31,000 โลเท่านั้นนะครับ 4 ประตู cab 4สวย 30,000 โลเนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญรถคันนี้แต่งมาแล้วสวยด้วยนะครับ แต่งรถอย่างเดียวนะ เครื่องไม่ยุ่งมุ่งแต่สวย เนี่ยแหละครับกับเจ้า ISUZU D-MAX STEALTH จดทะเบียนปี 2019 ต่ายเปิดไม่แพงพี่ ชั่วโมงนี้ต่ายเปิดขายเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นพอ 659,000 บาท ฟรีดาวน์จัดเต็มได้อย่างสบายใจแน่นอนผ่อนอยู่ที่ 11,000 บาท 7 ปี 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอน ห้องเครื่องสวยๆ กิ๊บกิ๊บเป็นยังไง ชมกัน มาเลยครับ เนี่ยแหละสวยๆ เดินท่อมาเนียนๆ สวยๆ แบบนี้เลย S Back พร้อม ทุกอย่างเดิมไม่เปิด นี่เลยฝาโปรงนี่ไม่เปิดมาเลยนะครับ 1,900 ซีซี 150 แรงม้าคันนี้ตอบใจพี่ตอบโจทย์พี่ๆ เพื่อนๆ แน่นอน ในราคาแค่ 659,000 บาท วิ่งมา 31,000 โล ปีจดทะเบียน 2019 เนี่ยแหละ 11,000 บาท 7 ปีฟรีดาวน์ครับผม ต่อ มาสี่ประตูเปิดให้หมดเลย กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้ากุญแจรีโมทกุญแจสตาร์ทเบาะผ้าที่นั่งกว้างขวางนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ยางอะไหล่แม่แรงขันล้อขันยางอะไหล่ครบ จอกล้องมองหลังพร้อม 094-556-1036 เบอร์นี้เบอร์ต่าย add ไลน์เพิ่มเพื่อนกดติดตามให้ต่ายสักนิดพี่ เวลาที่มีรถที่สวยรถใหม่ๆ พี่จะได้เจออย่างเช่น Stealth คันนี้ 659,000 บาท 11,000 บาท 7 ปี ไม่ดาวน์เลยครับผม สวัสดีครับ